ครับ มันนี่มางมหอยครับ โอ้โห เดี๋ยวเด้อหาการมะพร้าวก่อน การมะพร้าวใส่ไว้หลายเติบอยู่ บ่มีหอย ไม่มีนะครับตัวนี้ หอยไปใส่เบิด <laughs> โอ้ ไปใส่เบิดมา บ่มาเกาะเลยโอ้ยการมะพร้าวมันจมน้ำดอก นี่ครับ โอ้ยได้แต่การมะพร้าวบ่ได้หอยเลย เดี๋ยวไปดูตรงนั้นตรงใต้แผงโซลาร์เซลล์ มันต้องเอาไว้อย่างนี้เนาะ แล้วค่อยดึงขึ้น ก็อยู่ผ้าดำเยอะๆเลย ตัวเล็กๆนี่ โอ้ เนื้อเยอะอ้วนอ้วนอ้วน ขอถ่ายอยู่ โอ้นี่ นี่มันก็อยู่ข้างๆนี่ โอ้ น้ำแตก <laughs> โอ้นี่อยู่ใต้ดินนี่ มาดูดิ อืมอยู่ข้างล่าง ข้างล่าง <laughs> อวบยุงกัน ดูฝั่งนู้นเฮ้ยฝั่งนี้ก่อน ดูฝั่งนี้ไม่ไม่เอาไม่เอา ดูฝั่งนู้น บัวขาวบัวขาว บัวขาวออกดอกแล้ว นี่
ควรเอาบัวแดง
ฮะ
เอาสายบัวแดง
บัวแดงอยู่ข้างพุ่น
เออ
เอาบัวแดง ไปดูฝั่งนู้น มนออกลูกงามบ่
อืม ลูกดี
นี่กล้วย กล้วยเริ่มงามแล้ว เมษานี่จะเป็นโฮม นี่บัวแดง เอาไป ถ้าได้ กินกับน้ำพริกไอ้
กะทิ
กะทิน่ะ อร่อยมาก แกงใส่ปลาทูปลากระป๋องก็แซ่บ แค่นี้ก็พอกินแล้วเนาะ พอแล้วมั้ง แค่นี้ก็อิ่มแล้ว เอาอีกไปสักหน่อย เนี่ย อ่อนๆ
แกงกะทิสายบัวก็ดีเนาะ
อืม กินกับ น้ำพริกกะทิก็แซ่บ แกงปลาทูแกงใส่ปลากระป๋องนี่แซ่บแห้ง แต่บ่เคยกินได้กิน เดี๋ยวจะเอาไปแฮนด์เฮ็ด เดี๋ยวไปเบิ่งไม้นั่นก่อน โอ้ตัวใหญ่วะ
ใส่ป๋องเกง
หือ
ใส่ป๋องเกงไว้
อะไรนะ
ใส่กระป๋องเกงไว้
นี่ คานกระทบเฮา อู้ปลาคอ
อ้วนดีมันอ้วนนะ
อืม โอเค